อริยสัจสี่ ตอน อภัย
การอยู่กับคนที่ไม่ดีแล้วทำให้เราทุกข์ เราต้องรู้นะว่า คนที่ไม่ดีคนแรกคือเราหรือเปล่า และเราจะอยู่กับคนไม่ดีคนนี้ยังไงให้ไม่ทุกข์ ก็คือสอนคนไม่ดีที่อยู่ในใจเราให้ได้ปัญญา ถ้าคิดผิดเราก็สอนให้คิดใหม่ การอยู่กับคนไม่ดีคนแรกคือเรา ถ้าเราเป็นคนไม่ดี แล้วเราไปอยู่กับคนไม่ดีคนอื่น มันก็จะไม่ดีหมด เพราะเขาคือนอมินีเรา เออ เราก็คิดว่าเขาไม่ดีอย่างงู้นอย่างนี้ เพราะเราคิดไม่ดีไง คนไม่ดีในใจเรามันคิดไม่ดี มันก็เลยอยู่กับคนที่เขาคิดเหมือนกัน มันก็เป็นนอมินีของกันและกัน มันก็เลยทุกข์ double ทุกข์ไง แต่ถ้าเราอยู่กับเรา อยู่กับคนไม่ดี อยู่กับกิเลสเราที่มันเป็นคนไม่ดี แล้วเราสอนกิเลสเราให้มีปัญญา เราจะอยู่กับคนไม่ดี ทุกคนบนโลกใบนี้ ได้อย่างดี เพราะคนไม่ดีที่ที่หนึ่งในใจเรา เราถูกแก้ไขแล้ว และเราจะสามารถอยู่กับคนไม่ดีบนโลกใบนี้ได้อย่างดี เพราะเราดีแล้ว แต่ถ้าเรายังไม่ดี เราก็จะเห็นว่าไอ้สิ่งนั้นน่ะไม่ดี คนนั้นน่ะไม่ดี เพราะเรายังไม่ดี ดังนั้นการอยู่กับคนไม่ดีในเรานี่แหละ ดีที่สุด ทำให้เราเป็นคนดีซะ ทำให้ความคิดของกิเลสในใจเราเป็นความคิดของพุทธะซะ ถ้าเอากิเลสออกไปมากเท่าไหร่มากเท่าไหร่ เราก็จะกลายเป็นคนดีที่ไม่มีภัยมากเท่านั้นเท่านั้น แล้วต่อให้เราอยู่กับคนที่เขามีกิเลสที่เป็นภัย เราก็จะไม่เป็นภัย เพราะใจเรามันไม่มีภัยแล้ว มันเป็นอภัยซะแล้ว